สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ฟ้าใหม่อมูเลต มีความยินดีที่จะนำเสนอพระชัยวัฒน์นะครับ เนื้อนวะเปียกทองนะครับ หายากมากครับ รุ่นนี้ สมเด็จพระสังฆราชแพ ท่านได้จัดสร้างไว้นะครับ เป็นพระชัยวัฒน์พรหมมุนีนะครับ นวะเปียกทองนะครับ อันนี้เป็นพระชัยที่มีการแต่ง รูปร่างหน้าตาพระองค์องค์องค์พระพระชัยนะครับ ได้อย่างสวยงามนะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะ หายากมากครับ อันนี้ก็จะเป็น ยันอักขระ หรือเป็นนาม เป็นพระนามนะครับเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับอันนี้ อันนี้จะเห็นความชัดเจนเลยนะครับ เปียกทองนะครับ อันนี้จะเป็นพระชัยวัฒน์ ที่ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ได้ ไปถอดพิมพ์นะฮะ จะมีความลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ แต่องค์นี้จะเป็นต้นฉบับสายวัตถุทัศน์นะครับ เป็นพระชัย พรหมมุนีนะครับ เปียกทองสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นพระชัยวัฒน์นะครับ บัวพันปานะครับ เนื้อนวะเปียกทองนะครับอันนี้จะเป็นพระ ตระกูล หม่อมมิตรนะครับ ดูก้นนะครับ เปียกทองสวยงามนะครับ พระชัยวัฒน์ บัว พันปานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ หายากมากครับ วันนี้ดูกันเต็มๆไปเลยนะครับ ดูศิลปะ พระชัยวัฒน์สายวัดสุทัศน์ สมเด็จสังฆราชแพ อันนี้เปียกทองนะครับ บัว เขาจะคล้ายๆบัวเล็บช้างนะครับ ร่องรอยความเก่าในคาบซอกแขนจะมีรอยความเก่าอยู่นะครับ อันนี้ก็จะมี ยันอักขระขอมนะครับ อันนี้ก็เป็นการ ขุด ยันอักขระ หายากมากครับตรงนี้ ดูกันนะฮะ เป็นศิลปะช่าง วัดสุทัศน์นะครับ ที่ได้รับการตกทอด จากสาย วัดบวรนะครับ ในการสร้างพระ เป็นเนื้อนวะขไหลทองเช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น จานอักขระ อันนี้จะเป็น เป็น อักขระที่ ที่ขุด ให้เห็นชัดเจนเลยนะฮะ อันนี้ก็ เดิมๆเลยนะครับอันนี้เป็นจะเป็นเนื้อนวะที่ยังไม่ได้เปียกทองครับ ผิวก็จะขาวดำแบบนี้ฮะ ตามต้นฉบับ ที่ได้รับการถ่ายทอดมานะครับ สายวัดบวรนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจ ในการที่จะเสนอ พระ ต่อต่อไปนะฮะ อันนี้ก็ เป็น มีอักขระนะครับ มีอักขระขอมนะครับ นะ เป็นนวะนะครับ หายากมากครับ สายวัดสุทัศน์ สมเด็จสังฆราชแพรวัดสุทัศน์นะครับ พระชัยวัฒน์พรหมมุนีนะครับ ก็สร้างในปีพศ สองสี่หกศูนย์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ ได้ติดตามมานะครับ ขอบคุณครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับฟ้าใหม่อมูเลตด้วยครับ ขอบคุณ